สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะให้ทุกคนมาดูกันทอดกล้วยฉาบบ้านตะโขบี้นะคะทุกคน ดูค่ะ
ทอดมันทอดนะคะ บ้านตะโขบี้นะคะทุกคน
อันนี้แนะนำหนุ่มให้นะคะ ยังโสดนะคะทุกคน
มันไม่อร่อยเลย
ยังสดค่ะ ทอดกล้วยฉาบกัน กินกันอย่างอร็ดอร่อยเลยค่ะทุกคน กล้วยฉาบทอด นี่ มีหนุ่มๆ หนุ่มๆ แก่แล้วนะคะทุกคน แต่ยังไม่มีเมียสักคนเลย หนุ่มตะโขชี่นะคะทุกคน
ยิ่งแก่ยิ่งดีเนี่ย
ทำอาหารเป็น ทอดเป็น ทำเป็นทุกอย่างค่ะ แม้กระทั่งผลิตลูกค่ะทุกคน แต่ละคน ดู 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 อันนี้ชื่อพันนอนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาให้ดูการทอดกล้วยฉาบ กล้วยฉาบระหว่างงาน วางว่างงานหรือว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะทุกคน
เจซีเตเย ไอ้ดำปีปี บ้านไหนได้
อันนี้กล้วยฉาบนะคะ ของเราเอง เราปลูกเองนะคะทุกคน เราไม่ต้องซื้อค่ะ อันนี้เราไม่ได้เอาไปขายนะคะ เราทำกินเอง แม่จ๋า
กินทั้งหมู่บ้านยังไม่หมดเลย
ขอดูหน้าคนทอดหน่อยค่ะ ทอดกล้วยฉาบ
ใช่เลย ใช่เลย
เสียอันมั่นใจว่าด้วยกี่ไว้
ดูได้กี่ ดูได้ก่อนมือไป
เออ
ดูได้ก่อนวันเล่นนะ
หนูก้อย พอไอ้ถ่ายกล้องปั๊บ ถ่ายวิดีโอปั๊บ หลบหน้าปุ๊บ หนุ่มตะโขชี่นะคะ ตรงคือ
อุรักโกใช่เหรอ
อันนี้อุรักโก อุรักโก จะไปอยู่ที่จิหลอกคีนะคะทุกคน
นี่
อ่ะ นี่เสด็จพ่อค่ะทุกคน อยู่กันแบบครอบครัวจะมีความสุขนะคะทุกคน ช่วยกันทำมาหากินนะคะทุกคน ช่วยคนละไม้คนละมือจะได้เสร็จไวๆ หนุ่มๆ ตะโขชี่นะคะทุกคน ยังโสดอยู่นะคะ ยังไม่มีแฟนเลยค่ะ ใครจะหาคนโสดนะคะ มาหาได้ที่นี่เลยค่ะทุกคน ทอดกล้วยเป็นด้วยนะคะ
ผลิตลูกเป็นด้วยค่ะ
ทอดกล้วยเป็นค่ะทุกคน ทำมาหากินก็เก่งนะคะทุกคน
โฆษณาไปที่
สร้างบ้าน สร้างบ้าน สร้างอะไรได้หลายอย่างนะคะทุกคน เก่งเลยทุกคน อันนี้โปรโมทให้เขานะคะ แต่พอแต่งงานไปแล้วจะซวยหรือว่าจะลงนรกก็ไม่รู้นะคะทุกคน คู่จิ้นนะคะทุกคน คู่จิ้นตะขดชีนะคะทุกคน อ่ะ รีวิวหน่อยค่ะทุกคน รีวิวหน่อยค่ะ
จะบอกว่า บอกไม่ถูกอ่ะ
อันนี้มันอร่อยจริงๆอ่ะ
แม่ รีวิวหน่อย รีวิวหน่อยแม่
แม่มือ
อ๋อ ဝံၤယၤမ့ၢ် အဝံဖးဒိၣ်ဧါ. နဲဒီးလၢသီတဂၤနီၤ.
<laughs>
นั่งกินเฉยๆเลยนะคะทุกคน ไม่ทำอะไรเลย
โง่จีจี
รอให้ลูกน้องทำอย่างเดียวค่ะทุกคน คุณแม่นั่งกินอย่างสบายใจฉ่ำเลย ส่วนดูลูกน้องสิคะทุกคน
โอ้ย สบายใจฉ่ำเลย
เราจะมาสัมภาษณ์คนกินกล้วยฉาบนะคะ ว่ามันจะอร่อยแบบไหน รสชาติมันเป็นยังไงนะคะทุกคน เริ่มที่พานอเลยค่ะ พานอเป็นไงบ้างคะ มองกล้องสิคะ
အီၣ်ဝံၤ
အီၣ်ဝံၤ กินอร่อยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน แม่ แม่ အီၣ်မၤသးလီၤ. อ๋อ ไอ้แกคัมมิ่งเนาะนั่นน่ะ ไม่มีอีหานะ
ที่ทอดอะไรนะ
อ้าว เป็นไงบ้าง รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินค่ะทุกคน
บ้าหรือเปล่า
อ่ะ รสชาติเป็นไงบ้าง เฉยๆค่ะทุกคน เย็นชาชิบหายค่ะทุกคน
รสชาติที่เห็นนี่แหละอร่อย
ที่เห็นว่าอร่อย มีการหลงตัวเองด้วยเว้ย
อร่อย
อันนี้อร่อย ขมิ้นน่ะ อร่อยจริงๆครับ
อร่อยจริงๆ แล้วมันช่วยอะไรบ้างคะทุกคน
อันนี้เป็นยาสมุนไพรอ่ะ ช่วยโรคกระเพาะอย่างเดียวนี่ครับ
ช่วยโรคกระเพาะ โรคกระเพาะ
ดีที่สุดเลยนี่
ดีที่สุด
ดีที่สุดเลย
โรคกระเพาะนี่ไปอยู่โรงพยาบาลนี่ไม่ดีนะคะทุกคน
ที่บดอยเนี่ย กินธรรมชาติอย่างนี้แหละ ยาสมุนไพรเนี่ย
นะคะ ก็จบลงไปเรียบร้อยนั้นแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย
เล่นนี่กัน